ฮัลโหล เสียงกระโพนปะเท่งมงกะละมังสักผ้า เมามอยนะคะ ซอยสามสิบห้า อ่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยนะคะ อืม ถามว่าหนึ่งเมษา ล็อกไหมก็ ไม่น่าถามเนาะเออ เคสมีให้ดูแล้วสิบหกมีนาที่ผ่านมาล็อกหรือไม่ล็อกก็สุดแท้แล้วแต่ ควรที่จะพิจารณาค่ะ ใช่ไหมแม่ เออ อย่าไปถามล็อกเปล่าคะโอ้ยล็อกหรือไม่ล็อก นะคะ ก็ก็ซื้อทุกงวดค่ะอืมซื้อทุกงวดค่ะ ล่าสุดวันนี้ก็ซื้อมาอีกแล้วค่ะ นะคะไม่ซื้อ นอนไม่หลับ อืม เดี๋ยวไม่ได้ลุ้นกับเขาอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จะบอกว่างวดนี้เลขสวยนะคะสวยมากสวยทุกงวดแหละอืม สวยทุกงวด อืม อืมสวยทุกงวด อืมแล้วก็ออกได้แบบว่าสยองทุกงวด อืม ตั้งแต่ห้าห้าเจ็ดสาม อืม เออ ใช่ไหม ห้าห้าห้าสองเจ็ดสามเจ็ดสาม จริงๆแล้วงวดที่แล้วเนี่ยค่ะคือล่างอ่ะออกเจ็ดสามแต่บนอ่ะ บนอะไรนะสามตัวบนออกแปดเจ็ดสามจริงๆแล้วข้างบนน่ะไม่ได้ออกแปดเจ็ดสามนะคะจริงๆแล้วข้างบนจะออกอ่า แปดเจ็ดห้า เอ่อถามว่า ทำไมถึงออกเหมือนสองตัวล่างเลยคือเขาน่าจะทำการสลับตำแหน่งผิดคือหมุนสองตัวล่างเสร็จแล้วยกวงล้อขึ้นไปเลยนะคะไม่ได้ทำการหมุน เออรางวัลที่หนึ่งมีหกตัว เออเหมือนเหมือนเขาจะลืมหรือเปล่าเนาะเออ ลืมเปลี่ยนอ่า วงล้อ นะคะลืมเปลี่ยนอ่านั่นแหละ เออ เปลี่ยนไม่ทันยกอีอันข้างล่างขึ้นไปแทนเลยนะคะแล้วก็หมุนอีสี่ตัวข้างหน้าพอ อืม สลับตำแหน่งไม่ทันนะคะ อืมยกอีสองตัวข้างล่างขึ้นไปเลย อืมเลขก็เลยซ้ำกันเจ็ดสามแค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไร อืม อ่ะ ใช่ไหม น่าจะทำการสลับตำแหน่งอ่าสลับวงล้อไม่ทันนะคะนึกอะไรไม่ออกยกไปเลยยกขึ้นไปเลยสองตัวล่าง ยกวงล้อขึ้นไปเลยค่ะ ง่ายๆเออยกยกแบบนั้นไม่ได้นะ ตายนะคะดิฉันตายเลย ของเจ๊ถึง อะไรนะ เจ๊ของถึงแล้วค่ะตายแล้วขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะฟันตัวเดียวให้หน่อยนะคะฟันตัวอะไรก่อนพี่ พี่ต้องบอกหนูก่อนว่าฟันตัวอะไรตัวใหญ่ไหม หนูจะได้เตรียมอ่า อาวุธไปถูกนะคะในการฟัน ถ้าตัวเล็กๆก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะเอาเอาเอานิ้วบี้นิ้วบดก็ตายแล้วถ้าตัวใหญ่ๆนี่ก็ต้อง ดูก่อนว่าจะเอาอีโต้ นะคะหรือว่าจะเอาอีดาบหรือจะเอาอะไร เนาะหรือจะเอารถถังเออเราเล่นไม่ใช่ เนาะเราก็ต้องดูด้วยว่าเราจะฟันอะไรเราจะได้เตรียมอาวุธไปถูก นะ อืมงวดที่แล้วซื้อแปดหกสามใครถามคะ รอเล่นรอเล่นค่ะเฉียดเนาะเฉียดหนูก็เฉียดค่ะเฉียด นะคะเฉียดเหมือนกัน เฉียดได้โดนยิงนะคะไม่ได้จ่ายค่าหวย ได้ไลฟ์ใน TikTok ไหม TikTok ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยค่ะ เออ TikTok ไม่ค่อยได้ไลฟ์คือไลฟ์ใน TikTok แล้วเบื่อมากเลยคนดูเยอะนะคะ อืมเป็นคนขี้อายถ้าคนดูเยอะๆไม่ค่อยชอบค่ะเป็นคนขี้อายแม่ อุ๊ยวันนี้แจ้งเตือนด้วยนะคะพอดีว่าก่อนไลฟ์หนูจุดธูปไปประมาณเก้าสิบเก้าดอกนะคะ ก็เลยแจ้งเตือน อ่า งวดนี้ เก้าสามห้าเต็มคาราเบลนะคะเออ เต็มคาราเบล จ่ายจ่ายหรือยังงวดที่แล้วอะ เออ ล็อกเลยค่ะเลขแม่อืมให้มันล็อกก็ กลัวจะไม่ล็อกกลัวจะรั่วปะสิ อ่ะ ก็เมาส์มอยอ่ะสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย ท่านนะคะ วันนี้เลขสวยนะสวย สวยทุกงวดเดี๋ยวให้ดูวันนี้ไปซื้อมา เอ่อนี่ราคายังอยู่เลยนะเธอ แปดสิบบาทไม่มีอยู่จริง นะคะ อืมเลิกคือ อืม ใบละแปดสิบ ไอใบละแปดสิบยังไม่เท่าไหร่ละไอใบละร้อยเนี่ยอะ ง่ายๆเป็นเลขกลมๆเนาะใบละร้อยอย่างเงี้ยอะ อ่ะคุณผู้ชมดูนะ คุณแม่ดู ผมไปซื้อมา แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหก อ่ะ อ่าซื้อมาชุดห้าใบ อ่ะชุดห้าใบเท่าไหร่คะ ชุดห้าใบเท่าไหร่คะ อ่ะไม่ใช่ห้าร้อยหรอคะ อ่า เป็นหวยชุด อืมสาเหตุที่อ่าที่หวยชุดแพง เพราะอะไรคะ เพราะอะไรแม่เพราะเลขมันสวย อืม อันนี้แพงหน่อยเนาะลูกเลขดัง นะ ศูนย์ศูนย์นี้ฉันไม่เคยเห็น ห้าใบแปดร้อยเลยนะ ศูนย์ศูนย์นะ อืม เนาะ แปดร้อย อ่าห้าใบแปดร้อยค่ะชุดห้าใบ อืม แต่ไม่เป็นไรหรอก คุ้ม นะคะมันคุ้มอยู่แล้วเดี๋ยวก็รางวัลที่หนึ่งแล้วเนาะ อืม อ่ะ ก็งวดนี้หนึ่งเมษาหนึ่งเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบหกงวดนี้ตรงกับวันเสาร์ อ่าทำการออกผลในวันเสาร์จากสถิติ ของวันเสาร์นะคะเอาเอาเอาจากสถิติก่อนเนาะ จากวันเสาร์สถิติ โดยรวมแล้วมาเยอะที่สุดเลยคือเลขห้า รองลงมาคือเลขแปด นะคะ อ่าและก็ ในการออกผลหนึ่งเมษาในทุกๆปีอันนี้ทำการบ้านมาแล้วนะดิฉันทำการบ้านมาแล้วในหนึ่งเมษาของทุกๆปี นะคะเลขที่มา number one ที่สุดเลยคือเลขศูนย์และรองลงมาคือเลขห้า นะคะจับชนแล้วก็คือ คืออะไรคะคือห้าเนาะแม่เนาะเจ๊มาเที่ยวงานโคบาลเราขวัญเปล่าไม่ไปค่ะเดี๋ยวโดนตบนะพอดีว่าเล่นหวยกับเจ้าแถวๆนั้นไว้ไม่ได้จ่ายเขาเนาะเออไม่ไปไปไม่ได้ค่ะไปไม่ได้แถวนั้นโดนเจ๊ฟองเบียร์โดนแบ็คลิสต์ไว้แล้วนะคะ อืม อ่ะ ก็คือในวันเสาร์ แล้วก็จับควบกับสถิติหนึ่งเมษา คือได้เลขห้ามา ดิฉันมันหน้ามันโหนกกับเลขห้าเลขห้า บ่อยเนาะใช่ไหม เออลองตามอีกงวดหนึ่งลองตามอีกงวดหนึ่ง นะคะเลขมันดังค่ะเจ๊ราคาเลยสูงนิดหนึ่งแม่ค้ากล่าว นะคะ อืม เออซื้อใต้ดินก็จ่ายครึ่งซื้อรัฐบาลก็เออ ซื้อซื้อเกินนะไม่ได้ซื้อเต็มซื้อเกินราคาอีก ลดที่สุด นะคะแพงไหมไม่แพงค่ะไม่แพงถามว่าชุดหนึ่งห้าใบแปดร้อยเอาไปแลกกับสามสิบล้านดิฉันว่าคุ้มนะคะ แต่ถ้ามันไม่ถูกก็เออ เนาะ เต็มเหมือนกันเต็มคาราเบลนะคะ ปีหกสองล่างห้าสอง นะคะปีหกสามหกสี่เอาคุณพี่นี่ไปไกลเลยนะคะย้อนไปดูเอ่อ ปีหกสองเลย นะคะจ้ามีนามีอะไรนะมีนาขายนามีบ้านขายบ้านแล้วไปอยู่วัดเอ่อประเด็นน่ะหนูไม่ได้กลัวนะว่าจะไปอยู่วัดประเด็นคือเอาที่ไหนมาขายก่อนนากับบ้านนะไม่มีจะอยู่นะคะตอนเนี้ย เออไอ้วัดไม่มีปัญหาค่ะเดี๋ยวเราไปบวชเขาก็ให้อยู่เออแต่ไอ้ที่ มีนาขายนามีบ้านขายบ้านเนี่ยเอาที่ไหนมาขายก่อนแม่ เออนาก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีอยู่ค่ะเอาที่ไหนมาขายคะ อืม งวดนี้ขออย่าให้เป็นแบบงวดที่แล้วนะเจอ่ะมาบอกอะไรหนูแม่ นู้นทางนู้นค่ะเขาเป็นคนอ่า เขาเป็นคนเต้นเขาเป็นคนเดินสเต็ป อืมถามเขาว่าเขาหมุนสเต็ปยังไง ใบละร้อยสิบค่ะเออเนาะอย่าไปบ่นเลยบ่นแล้วก็ซื้อเห็นปะอืม อ่ะ ห้าเนาะเพราะว่างวดที่แล้วให้ห้าไม่มาโดนแดก อ่าเจ็ดจะมาไหมจริงๆแล้ว เจ๊ฟองเบียร์เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแบบเป็นผู้ที่มีญาณทิพย์นะคะที่จะสามารถสัมผัสได้ว่าตัวนั้นจะมาไหมตัวนี้จะมาไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นขึ้นอยู่กับการที่ เราคาดเดาแล้วก็เลขที่เรา นำมาบอกเนี่ยก็คือหนึ่งเลยเราก็ดูจากสถิติความน่าจะเป็นไปได้ในการคาดเดา นะคะเออทุกอย่างมันก็เดาหมดแล้วแม่แต่สิ่งหนึ่งที่เขาที่มันไม่ได้เดาคือนั่นแหละนู่นแหละทางนู้นแหละเขาไม่ได้เดาหรอก เออเขาเลือกไว้แล้ว อืมอย่างงวดที่แล้วเจ็ดสามเขาก็เลือกไว้แล้วแล้วก็รวบแล้ว นะคะหนึ่งสองศูนย์ค่ะเลขดัง เอ่อมันยังไงวะหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์เลขอะไรอ่ะ หรอเออ แต่วันนี้หนูจะบอก <coughs> แต่วันนี้หนูจะบอกนะคะ อืม ห้าแปดกับห้าสามแม่ว่าเลขไหนดังกว่ากัน อืม ห้าแปด ห้าสามอ่ะ ห้าสามดังกว่าค่ะเพราะว่าเมื่อกี้หนูพูดห้าสามดังกว่าห้าแปดถูกต้องไหมอ้ากดตีแล้วหนึ่งแม่ อ่ะ หนึ่งเมษาก็ ห้าก็แล้วกันค่ะเพราะว่างวดที่แล้วก็โดนแดดเพราะเลขห้าก็งวดนี้ก็เป็นการถือเคส นะฮะ ก็ห้าต่อห้าต่อเนื่อง นี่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 ยังอยู่เลยนี่สองใบ เห็นไหมคุณแม่สองใบนี่กลัวหนูไม่เห็นราคา เออ ราคามาด้วยสองสองศูนย์สองร้อยยี่สิบบาท อืมอันนี้เล็กสวย นะฮะ ห้าแปด ห้าสาม อ่ะเลขไหนดังกว่าคะเลขไหนดังกว่าห้าสามค่ะเพราะว่าหนูพูดห้าสามดังกว่า แปดมาแน่เนาะ อ่ะก็ เนาะทุกคนก็มีเลขที่ชอบกัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดวง นะคะ อะไรอ่ะ ปังนะคะแม่ ฉันละอยากปัง แต่งวดที่แล้วไม่ไม่ปังค่ะปังเหมือนโดนยิงอ่ะรวบโดนเก็บ อืม ทำไมตัวเองไม่ซื้อผ่านแอปราคาแปดสิบบาทเอง <sighs> มันพูดยากอะค่ะ ถ้าเราซื้อผ่านแอปกันหมดแล้วคนที่เขาขายตามแผงคนที่เขาขายตาม เอ่อเนาะชนบททั่วไปตามหมู่บ้านทั่วไปเขาก็คงขายไม่ได้อะจริงๆเราก็ต้องมีผู้ที่เขาซื้อในฉบับจริง นะคะถ้าเราซื้อแอปกันหมด เนาะ คนที่เขาขายฉบับจริงๆเนี่ย เขาก็ขายไม่ได้รายได้เขาก็หายแนะนำอยากให้ซื้อแบบนี้เนาะจริงๆแล้วโดยส่วนตัวเจ๊ฟองเบียร์ชอบซื้อแบบนี้เพราะหนึ่งอยากให้กองสลากเขาได้ลงทุนบ้างนะฮะโดยการผลิตกระดาษออกมาให้เราเดี๋ยวซื้อผ่านแอป เดี๋ยวสบายเกิน นะฮะอืม เก้าสามห้าเลขเฮงค่ะ อ่ะ โอเค ห้านะคะงวดนี้ก็เพราะว่าดูจากสถิติ ของวันเสาร์รัฐบาลไทยที่ทำการออกวันเสาร์แล้วก็ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกหนึ่งเมษา ดูในรวมๆแล้วคือส่วนใหญ่เลขห้า มานะคะมามาเนาะเออมา เอองวดที่แล้วเนาะพอแล้วแค่นั้นพอเจ็ดสามเจ็ดสามพอแล้ว นะคะงวดนี้ก็ห้าค่ะ นะคะสงสัยปังปีนาศปะเอ่อไม่ทราบเหมือนกันค่ะคุณพี่นะคะ คุณพี่ถามแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ เออ เจ๊ไปวัดโคบาลเปล่าคะโคบาลเออวัดโคบาลเขาเป็นวัดเหรอคะวัดโคบาล เออไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไป อืม อ่ะ อย่าไปจริงจังมากเลยแม่เนาะอืม ก็ขำๆกัน นะก็ขำๆกันอย่าไปซีเรียสนะคะมันคือ การเสี่ยงโชคอยากให้ทุกคน อยู่บนเส้นของการแบบว่ายังไงอะ ทำใจไว้เลยนะพูดตรงๆอะอะการเสี่ยงโชคการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลการซื้อหวยเราต้องทำใจไว้ล่วงหน้าเลยว่าหนึ่งถ้าเราไม่ถูกอะไรมันจะเกิดสองถ้าเราถูกอะไรมันจะตามมา อ่า เนาะสิ่งอ่ะถ้าถูกสิ่งที่จะต้องตามมาเลยอันดับแรกเลยคือเอ่อหักไปเลยของงวดที่แล้วนะคะ อ่ะ ใช่ไหม อย่าไปคิดว่าเราจะถูกเราต้องคิดว่าอันดับแรกเลยเวลาซื้อเราต้องคิดเลยว่าถ้าเราไม่ถูกเราทำยังไง นะฮะเอออย่าไปคิดค่ะว่าฉันจะถูกแล้วฉันจะซื้อนั่นซื้อนี่อย่าไปคิดอย่าไปคิดล่วงหน้าค่ะนะคิดไว้คิดไว้ล่วงหน้าอย่างเดียวเลยว่าถ้าเราไม่ถูก นะฮะ อืม ขอบคุณมากค่ะที่อุดหนุนลูกค้าเยอะๆจริงๆไปลอตเตอรี่ด้วยนะคะ เจ๊ร้องเพลงให้ฟังหน่อยอ่าแลกกันกับรหัสหนึ่งห้าเก้านะคะ ถ้าคุณคันชิต เอฟ ดิฉันร้องเลยหนึ่งเพลงนะคะ แต่จะบอกว่าเป็นเพลงที่ ดังมากๆไม่มีใครไม่รู้จัก ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย นะรู้จักทุกคนเออเดี๋ยวดิฉันร้องเพลงชาติที่ฟังเลยหนึ่งอ่ะโอเค ล้ำลาแล้วนะคะล้ำลาค่ะคุณแม่เอาขอบคุณมากค่ะคุณคุณแม่สงวนศรีมณีรัตนาอุ้ยตายชื่อสวยมากนะคะเป็นนางงามเก่าแน่เลยเนี่ยชื่อเนี้ยนะเหมือนนางงามเลย เนาะสงวนศรีมณีรัตนา หมายเลขห้าสิบสาม อ่ะโอเคโอเคค่ะแม่